กุ้งเจริญทรัพย์ครับ เฮ้ย ที่ลี่เลย กินดีครับ กุ้งเจริญทรัพย์
คุณจะต้องเขียวได้หนุ่มเมืองศรี
หนุ่มเมืองศรีครับ
ขอที่งานจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ดัน ดัน โอ้ยบอไหวนะครับกับเป็นไฟติดฐานและก็ลำดาบนะครับ
ติดฐานแล้วก็ลำดาบครับหนุ่มเมืองศรี
กับทางทีมงานก็ทำดีที่สุดแล้ว เอา ทางก๋วยเตี๋ยวปอกปอกเต็มเต็มได้ได้เด้อ ควัน กับเป็นไฟติดฐานและกะลำดาบ บอสามารถที่จะเขียวได้
ล่ำหลายรอบ
ครับ นะทำดีที่สุดแล้ว
ผ่านแล้วผ่านเลยล่ะครับหนุ่มเมืองศรีครับลำดาบรุนแรงครับ อ่ารอเวลาครับ
จงโชคดี
โอบเจริญครับ
สาม สองหนึ่งไป
จ้า
ไปไป
จ้า
ไปไปไป
ทึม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 
ลำดาบครับโอ้
ลำดับ มาอาจารย์เงาเอ้ยมาพิจารณาบัดนี้
แปะลงมากลุ่มควันแล้วครับ อ่ารอเวลาครับโอบเจริญลำดับรุนแรงครับ
กับเป็นไฟ กับบางแรกในชุดนี้นะครับ
รอเวลาจริงครับ
ทางทีมงานสู่บ่หลาย
จอเจริญสุขครับ
ไปไป ดันไปดันไป ที่นี่เล
ที่รี่เลย
ย
หางน้อยๆไปแบบ
โอ้ยควัน
สุดยอด
ควันมาเสย โอ้ยควันมา เอารอเวลาครับควันมาโอ้
การเดินทางดีมาก
เบิ่งกัน
ลูกชายผู้หน่อยครับ
เอากับไผ่เบิ่งกัน ขออนุญาตท่านขอยิงเงิน ลูกชายผู้น้อย ลูกหลานฟังท่านอย่างนำยิ่งจงโชคดี
สาม สองหนึ่ง ไป ไปลูกป้า
ตอบเขาตอบเขา
หางแกงเวทวาด แต่ว่าก็ไปได้ดีครับ
ห้าสิบห้าคะแนน ออกจากฐาน ถึงยักนะครับ เบิร์เด้อ
ครับจังหวัดสุดท้ายนะครับจังหวัดสุดท้ายหมุนติ้วแล้วท่าน
หมุนติ้วเลยครับ
เกิดการเกิน
ครับถือว่าสูงแล้วนะครับ ดัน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 โอ้ยแพ้ละลูกเอ้ยบานนี่ ดันเลยนะครับ อาเช็คไปก็ได้
ครับครับเดี๋ยว
อ่ามองมันจึ้งนะละ แต่ลงมานี่คือสิเป็นหัวละ เช็คเบิ้งเช็คเบิ้งด้านซ้ายด้านขวาของควันไว้
อ่ารอเวลาครับ บ่รู้ว่าเกิดหยังขึ้น
แต่ลงมานี่หัว
โพเจริญครับ
ของทีมงานพ่อเจริญ ขอทีมงานจงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
โอ้ยวันนี้ละพ่อเอ้ย ตึงตึงแล้ว
อ่อนแฮง
เบิร์ดหนูเอ้ย
ล่มไปแล้วก็ลำดาบ
หมดไม่เร็วละ
ผ่านแล้วผ่านเลย
อ่ะ แต่แต่หมอลำอากับเบิร์ดนะครับสิบกำปั้นนั่นมากหลาย แห้ง สรุปแล้วว่าแห้งเนอะ
ไฟแห้งครับพอเดียวว่าบ่แม่นอ่อน
กับอินซี่พังงาดแห้งแล้ว นะทางทีมงานจะทำดีที่สุดแล้วท่าน ขอโทษขออภัยเอ็มซีของผู้เจริญ
อ่ารอเวลาครับ โพเจริญ
อาชีพของหลวงพ่อ
ลำดาบรุนแรงครับ
ครับ
ลงซาซาตรงใกล้ๆได้หลาย
วุฒิชัยเบิกฟ้า
ขอทีมงานวุฒิชัยเบิกฟ้า มัดเด็ดจากทางไกล จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกไป
โอ้ย
เบิร์ดขาดมูล
ตึงตึงแล้ว
ออกเปไปแล้วก็ล่ำดาบครับผ่านแล้วผ่านเลยแล้วครับ
เพราะอะไร กับการงาน ปัจจัยเยอะนะครับพอตามยี่สิบกำปั้น ป่าตะเวนลงมา กับผ่านแล้วผ่านเลยท่าน
ครับผม
นี่คือการแข่งขัน
รอเวลาจริงครับผ่านแล้วผ่านเลย
บ่ว่ากัน
จันดีเอ้ยตกใกล้ๆได้หลายๆได้ลองเลย
จันดีเบิกฟ้าครับ
ขอที่งาน จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป ไปอีกแล้วพ่อ
ไปอีกแล้ว
โอ้ยออกคือเก่า
โอ้ย
ออกลมไปเลยครับ
ลม กลมมากเลยสเต็กเบิ่งกันไป
แต่บอลำครับ
ออกจากฐานลม กับเสียงกระมวลมวล อ่ะทำงาน ยังบ่ได้ว่าแพ้นะครับ ของท่านพระอาจารย์
ต้องเบียดต้องชิงให้ไว้
นครบัวงาม
เออเบียดออก แต่เบียด ตอนนี้บ่เสียหายนะครับ เริ่มโยกเริ่มเบียด
องศางาม
วางหางเรียบร้อย
ติดตามตอนต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงครับ
หัวไฟเปิด
องศา แล้วก็ความเบาครับ
หางดี
หางดีครับ
ลมพยายามกันก็พอ
ติดฐาน
ติดฐานแล้วก็ออกลม
กันไว้ที่ทิศทางนางฐานพ่อประมาณเด้อลูกหลานเอ้ย การโน้มการไหลการวางหางสีอยู่ในตำแหน่งไหนเบิ่งกันไป เบิ่งกันไป ถ้าบนลมบ่ไหลก็บ่เป็นของแท้ เบรกออก คึกคัก โยกขามองอยู่มองนอน
ละครเมืองงามครับหรือว่าหลานปู่ยม
กับมีดันนะครับ
หัวไฟเปิด
สี่สิบ อ่าเอาใจซอย
เอารอเวลาครับ
ทำกันได้หลาย
หนึ่งบูมครับ
พอผู้ใหญ่พอ
โอ้ย
กับขอให้แม่จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปลูก พ่อเอ้ย พ่อท้องสูง ที่
ที่ลี่เลย
เลย โอ้ย น้องบูม
การเดินทางดีมาก
เป็นงามครับมือนี้ครับ น้องบูม
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเขาทั้งยืนนั่น
แน่นอน เออบอใช่มัน
เบียดดอกเบียดดอกเบียดดอก
บินแบบจำจำ อ่ะ
ล่างไป รอหัวไฟแย้มครับ
โอ้คองามครับ
การวางหางเริ่ม อาญา อาญาเต็มมืออาญา
อ่ารอเวลาครับว่างหางแล้วครับ
อาญาเต็มมืออาญาย้อนว่าคอยอยากได้ของเขา
สูงแห้งครับ
จับแล้วว่าได้แล้ววะ
ศรีถนนชัยครับหรือว่านครลินฟ้า
อ่ะเรียบร้อยไฟงาน จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ดันไป
เออ
ดันไป ไป ไป
อ่ะ คมมากไหนสำได้เบิ่งกันไปนะครับ
ที่ฐานหน่อยนึงครับ
ตัวเลขสูงนั่น สี่ร้อย นั่งฐานติดฐานนิดนิด นะนิดนิด
เอาข้องามมือนี่ครับ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
ตรงตรง ลุ้นกันเบิ่งกันไปเรื่อยเรื่อย
ดอกแดกหน่อยนึงครับแต่ว่าก็คิดว่างามหรอครับ
เขารุนแรงนะครับไฟลุกท่วมบังเลยนั่น
ครับอ่ะเบิ่งกันไป
เขาดันนั่น
เดินออก
โอ้ยการวางหางเริ่ม กับไปที่ติดตรงตรงนะครับพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อเลขสี่ร้อยได้
อ่ะ
บ่เป็นสามร้อยยี่สิบเด้อท่าน
ติดตามไปครับว่าจะได้จังได
เขาลุกท่วมบังเลยนะครับ
ในมองว่า
อ่ะนี่จังหวะนี้นะครับ
ไฟลุกท่วมบังครับอ่ารอเวลาครับ
จังหวะนี้เป็นจังหวะ ลงซาซาตุ๊กใกล้ๆได้หลาย
ไผ่สีทองครับ
คุณจะต้องทำได้ทักกี้รูปหล่อ กับเหมือนเดิมนะทักกี้นะ ไปจุดนั้นจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ดันไปไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปต่อไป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 
ไป
ไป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 
ไป
ที่รี่เลยไปได้ครับ
โอ
นี่ละได้หลาย
้ อันลิลี่ไรยังละลิลี่
ไปได้ครับไผ่สีทอง
ไร อ๋อจากว่ามันเพื่อนเต็มมืออัญญะเนาะ
ลากออกอย่าดอกทิศ
อ่ะมา
เบียนดอกเนี่ยฮะ
ทางทีมงานเสียบ่ยาน
ลากไปลากไป
ทีมงานสอไพศาล
กำลังเป็นสี่สิบลากไปอีก
อ่า
อีก
อ่ะเบียดแล้วนะครับเบียดแล
สมคว้ร
ว
แก่เวลาแล้ว
เบียดงาม
สวยงามครับ
สมควรแก่เวลาละทิศ
หืมจำได้เมื่อกันเบียดแล้วตัว
มันมันตีลังกา
โยกไว้ ถ้าโยกแบบนั้นเปิดเลยละพุ่น
โอ้ยพ่อโจพ่อเชิดไปอีกนะครับ
ข้องามครับ
โจ้ข้อเนี้ยอาบใจเง่าคักหกสิบห้านะครับวางหางเอ๊ะ
อาหารละครับรอเวลาครับไผ่สีทอง